อ่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาที่ชุมชนภาษีเจริญฝั่งใต้นะครับก็ มาดูเรื่องร้องเรียนนะครับนกร้องนะฮะอ่ะโอเค
เยี่ยม
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ชุมชน
หลังวัดฝั่งใต้
วัด
หลังวัดปากน้ำฝั่งใต้
หลังวัดภาษีเจริญ
หลังวัด
หลังวัดปากน้ำฝั่งใต้ภาษีเจริญ
หลังวัดหลังหลังหลังวัดปากน้ำฝั่งใต้
หลังวัดปากน้ำฝั่งใต้นะครับวันนี้ก็มาปรึกษาปัญหาเรื่องของชุมชนนะครับก็
ใช่ใช่ครับผม
มาเจอพี่ประธานชุมชนพี่ประธานชุมชนชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายสังกระจายครับ
สังกัจจายของเกี่ยวครับ
อ่านี่ครับเนี่ยอ่าก็วันนี้ก็มาคุยเรื่องไข้เลือดออกนะครับเรื่องแก้แก้ไขปัญหา
ครับ ครับ ครับ
ในชุมชนนะครับก็แก้ไขปัญหาเรื่อง
ครับ
นกร้องเสียงดังนะครับนกนกแก้วใช่ไหมนกแก้วอ่านะก็วันนี้ก็ มาเจอพี่ประธานชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอ่ะแค่นี้ก่อน
ก็เลยไปก็เลยสวนเขาเลี้ยงไว้แต่มันเสียงดังมาก เข้าใจ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะเป็นการตรวจเยี่ยมชุมชนนะครับโดยเจ้าหน้าที่สัญจรนะครับก็เราก็จะมาขออนุญาต พาท่านผู้ชม on tour ในพื้นที่เขตภาษีเจริญนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็น on tour เหมือนกับ
เออได้
มาพบกับผู้นำชุมชนนะครับ
ไม่ได้ดูเลยไม่ได้เข้าโรงงานเยอะอยู่คนเดียวลุง
แล้วก็ เพื่อให้ ทีมงานแล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติงานในเรื่องของการป้องกันไข้เลือดออกนะครับให้ได้ผลนะครับวันนี้นะครับหมดแรงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับพบกับผมชิษณุพงษ์นันทศิวัฒน์กุลนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ